ไปอันน่ะบ่เอื้อยอันมาหาพี่อ้าย
เพิ่นบ่ยอมมา
เจ้าไปเลย
โทร
เจ้าบ่โทร
แม่น
เจ้าก็มีเบอร์โทรศัพท์อ่ะ
มีอยู่เรือนพู้น
อืม
เพิ่นบ่ยอมมา
เอื้อยบ่บ่ยอมมา
โดย
จะเว้าความจริงได้
โดย
แยกกันเลยบัดนี้เอ้าเอื้อยบ่เข้าใจ คือปันดินปันดอนให้เจ้าเลย
เพิ่น บ่เพิ่นเพิ่น เพิ่นแบ่งให้
ปัน ปันเฮิงบ่ได้แหละเฮิงนะบ่
โดนแล้ว
อืม แต่ทีนี้เจ้าเด้สัตว์อะ
เฮา
เป็นจังได มีลูกมีผัวแล้วบ่
ยัง
เว้าจะเว้าความจริงเจ้านะ
ยังบ่ได้มี
แม่นบ่
โดย
บ่แม่นบ่ว่าเอาอันน่ะน้องชายอันพี่อ้ายฮะ
บ่
ฮะ
บ่
<laughs> แม่นบ่ตุก คือสิเอาผัวแต่น้อยแต่ละ
เฮายังบ่ได้มี
อืม เป็นจังไดความรู้สึกเจ้าเห็นเอื้อยเห็นพี่อ้ายผิดเถียงกันแบบนี้ หึ
ก็บ่ ก็บ่ม่วนในใจ
กราบทักทายสบายดีบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองสาวนวลใส่ลุยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบกับพาสาวนวลมื้อนี้เนาะเดินทางมาพี่ละพี่น้องเอ้ย บ้านน้องแต่น้องไรเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะถ้าสาวนวลก็สิเข้ามาถาม อ่าสิ่งที่น้องแต่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ บ่พอใจเรื่องน้องเนาะพี่น้องก็คือทางน้องตุ๊กนี่อ่า เอาคลิปที่ว่าเพิ่นนั่งกับหมู่ผู้ชายคนหนึ่งเนาะ และมาให้ทางทีมงาน YouTube เฮานี่แหละเบิ่งพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ได้อ่าบ่พอใจเนาะพี่น้องเนาะในสิ่งที่น้องเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อ่าจังไรรายละเอียดเนาะ ทางสนองก็สิเข้าไปหาทางน้องตุ๊กเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าว่าเป็นจังไดเนาะทางน้องเพิ่นคือ เอ่อออกมาเว้าเอื้อยแบบนี้หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามีแนวใดแนวหนึ่งขัดข้องกันบ่หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย กกปลายสาเหตุคือว่าและทางเฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่พี่น้องเนาะ อ่ะจังไดรายละเอียดพุ่นละเข้าไปหาทางน้องตุ๊กเพิ่นพี่พี่น้องเอ้ย โดย อ่ะพี่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าโดนนานเนาะพี่พี่น้องเอ้ย ทางสนองก็บ่ได้เข้ามาหาทางน้องเพิ่นเนาะ แต่ก็เคยมาหาเพิ่นดุๆอยู่ อ่ะ สบายดีเห็นยังล่ะนะ อืมล้างกระทะเอายังล้างมานี่
อย่าพัดหม้อบ่เห็น
อ้าว จะเอามือบ่ขัดมานี่
ขนมคือ
สิเฮ็ดหยังกินอันนี้
ชิโร่นี่
สิลวกมี
โดย
อืมใส่น้ำผลบ่
โดย
โอ้
น้ำกินอยู่
น้ำกินอยู่พุ่น
โดย
น้ำกินอยู่ไส
ทางเหนือบ้าน
อืมเจ้าซื้อเอาบ่
ซื้อ ซื้อน้ำกินบ่มี
อืม เป็นอะไรซะอะนะ น้ำสร้างเจ้าได้ซะ
ข้าวผ่าใด
หึ
ข้าวผ่าใด
มันเป็นอะไร
ข้าวผ่าลง
ผ่าผ่าลงเลย
โดย
โอ้เป็นตาย้านแท้นะ อันบ่อนบ่อนเจ้าขุดบ่อหั่นบ่
โดย
อืม
เอาได้สิก็ได้
ก็เลยเอาลายขึ้นมา
เอายังยังเอาขึ้นบ่ได้
เป็นลายปุ่มบ่
เป็นได เอาลงเลย
อืม ลายปุ่มหรือลายหยัง
ได้หัว
ลายจรวดอิหยังหมาก็มาขี้เหือนอันนี้ โอ้ยเลี้ยงหมา ขี้เหือนเลี้ยงหมาขี้เหือนมันบ่เห่าบ่ฮ้อนอันนี้ อืม ทางห้องน้ำน้องมีสองห้องเนาะเพิ่นมาเฮ็ดอันน่ะเรือนครัวเพิ่นใช้เพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม เนาะทางน้องกำลังเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ กำลังสิต้มหมี่เพิ่นว่าเนาะ อืม ไปหาอิหยังล่ะบัดนี้
เอาเอาน้ำเอานี่
อืม
เอาในไล่ผู้ป่วยก่อน ไปซื้อสไลด์มาสักคน
สไลด์ก็บ่มี
สไลด์เบิด
พองพองก็บ่มี โอ้ย
มาคาบไปพองแล้วก็คาบไปทางไหนเมื่อคืน
อืม
ไม้ต้องขวางนี้ได้
พวงแฮงเนาะ
มาหน่อยสามตัว
อืม เดี๋ยวสิหากินข้าวเที่ยงบัดนี้
หยาของลุงอ่ะ
หึ
หยาของแม่ หยาของพี่ไอ้ เอาเมื่อเลย
บ่ เจ้านี่นอนนำพี่อ้ายนี่บ่นอนเรือนหลังเดียวนี่บ่
โดยนอนคนละห้องเขานอนสามคน
สามคนกับไผได้บัดนี้
หมู่
หมู่
โดย
หมู่มาแต่ไส
มาแต่บ้านเองแหละ
แม่หญิงผู้ชายบัด
แม่ยิ่ง
อืมเรียกว่าเอาผู้ชายมาโห
เพิ่นมานอนเป็นหมู่สามสี่คน
อืม
อีแต่เออแต่
พื้นมาอ่อย สิได้กินอยู่บ่เลย อืมบ่มีพื้นจู้เลยแม่นบ่
มี
โอ้ย ตุกเอ้ย
ฝนตกห่ำเมื่อคืน
เออ
คนก็เปียก
บ่ เป็นแนวใดบัดนี้อันเอื้อยไปแล้วมันยังเป็นแนวใดบัดนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาไผนึ่งไผเฮ็ดให้กิน
เอา
เจ้าเอง
คันอยากกินนะพี่อ้ายเราเฮ็ด เรานึ่งข้าว
คือบ่ไปอันน่ะบ่เอื้อยอันมาหาพี่อ้าย
เพิ่นบ่ยอมมา
เจ้าไปเลย
โทร
เจ้าบ่โทร
แม่น
เจ้าก็มีเบอร์โทรศัพท์อ่ะ
มีอยู่เรือนพู้น
อืม
เพิ่นบ่ยอมมา
เอื้อยบ่บ่ยอมมา
โดย
จะเว้าความจริงได
โดย
เจ้าเมื่อยบอกแล้วบอกเอื้อยนะ
เพิ่น
เดี๋ยวไผไผผิดมานี่กูไปสาเหตุที่ว่าเจ้าอยู่ในระหว่างอยู่เฮือนนี่
เอื้อยแต่เลาผิด
อ้าว เว้าอีหลี
แม่น
เอื้อยเจ้าใด
เพิ่นไปเพิ่นก็บ่ เพิ่นไปเพิ่นก็บ่ไปบอกปู่บอกย่านะ
อื
เขา เขาเว้า
ม
เขาเว้าว่า เอื้อยแต่เป็นคนผิด
ไปบ่ครอบบอกอันน่ะผู้หลักผู้ใหญ่
แม่น
เออแต่สาเหตุว่าอันพี่อ้ายเจ้าไล่อันเอื้อยเอื้อยไปออกจากเฮือนนี่แม่นบ่ซะ
บ่
อ้าว เจ้าก็อยู่บ่มื้ออันเอื้อยไปฮะ
แม่น
อืม
พี่อ้ายเลาไปใส่ปุ๋ย ไปใส่ปุ๋ยอ้อยหว่านเอาอะนะ
อืมๆเดี๋ยวได้ไรบัดนี้
แล้วก็ไปลมไปเว้ากันอยู่พู้นคือเว้าอิหยังแหน่
เออไปบอกกันอยู่สวน
สวนอ้อย
อืมสวนอ้อย
เราก็บ่รู้ บ่รู้อิหยัง
อืมๆบัดนี้แหละทั้ง
เพิ่นมาแหละ เพิ่นมาบอกว่าตุ๊ก
อืม
ตุ๊กสิสิเมืออยู่บ้านดงหมากแงวเด้อ เราตอบว่า อือ มึงน่ะ มึงสิเมือนำกูบ่ เราตอบว่าเราบ่เมือ
อืม
เราสิอยู่ดินเรา
อืมสิอยู่นี้
โดย
อืม
ดินเราคัก คักกกบักม่วงนั่นน่ะเดะ
ไผไผเอาให้
เอื้อยแต่แบ่งคือแบ่งกัน
อ้าวคือคือแยกกันแล้วบัดนี้เอ้าเอื้อยบ่เข้าใจ คือปันดินปันดอนให้เจ้าเลย
เพิ่น บ่เพิ่นเพิ่น เพิ่นแบ่งให้
ปัน ปันเฮิงบ่ได้แหละเฮิงนะบ่
โดนแล้ว
อืม แล้วตูบอันนั้นน่ะแม่นตูบเจ้าแม่นบ่ อืม
มานอนอยู่เรือนใหญ่บัดนี้ เอื้อย เอื้อยแต่เลาไปแล้วก็มา มานอนใน ในเรือนใหญ่สามคน
บัดนี้อันน่ะที่เจ้าฮู้ในเจ้าเจ้าคิดว่าเอื้อยเจ้าเป็นคนผิดบ่พี่อ้ายนี่บ่ได้ผิด
แม่น
อ้าวแต่สิ่งเอื้อยเจ้าเว้านี่ว่าพี่อ้ายน่ะไล่ไล่เราออกจากเฮือนใด
เลาบ่ได้ไล่เด้อนี่เด้อ เลาบ่ได้ไล่ เลาบ่ได้ไล่ออกแต่เรือน เลาอยากไปเอง
เอื้อยเจ้าอยากไปเอง
แม่น
เป็นหยังน่ะเพราะหยังน่ะอึดอัดบ่หรือว่าแนวใด
บ่รู้ บ่รู้นำเพิ่นคือกัน
อ
เลาอืยากไปเอง
ม
ก็ ก็ให้ ก็ปล่อยไปให้ เอาให้ไปคิดเบิ่งซะก่อน เราเว้านะ
บอกไผให้ไปคิดไปก่อนเอื้อยน่ะบ่
แม่น
อืมให้ให้คิดทบทวนเบิ่งก่อน
โดย
ก่อนสิไปสิบ่
เราเว้ากับอีอ้ายเมื่อคืนนี้ เราเว้าว่า เอา เอาให้เลาไปคิดเบิ่งว่า เลาบ่มีเจ้าสิ สิเป็นคือใด เราเว้าแบบนี้
อืมเจ้าคุยกับพี่อ้ายว่าปล่อยให้เอื้อยไปซะก่อน
แม่น
ให้เราไปอยู่คนเดียวก่อน
แม่น
ถ้าไปแล้วเราคิดได้ก็เราสิมาเอง
แม่น
อืมบัดเราอยู่ตัวคนเดียวแล้วสิเอาตัวเองรอดบ่
แม่น
อืมอืมอืมโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะทางน้องเพิ่นไปเอาเครื่องมาต้มมาแกงหม้อเพิ่นเนาะตั้งกระทะไว้โอ้ยอ่ะนี่ก็เครื่องปรุงเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่หายังบัดนี่
หาแนวต่อไฟใหม่
ป้าแต่เช้าๆยังมาบ่ได้กินข้าวเช้าเฮ็ดหยังอยู่อันนี้ลดหุ่นบ่อุ้ยเอ้ยบ่บ่ได้กินง่ายแล้วจะมาหาพื้นใช่ไหม
เรายังบ่ออกไปซื้อถ่าน
อืมยังบ่ได้ออกซื้อทาน
แม่น
ซื้อแหน่มาจุฮะเจ้าคือบ่จุอยู่นอกพี่นะหึเดี๋ยวที่นี่นั่นเจ้าฮู้ว่าซะว่าอันเอื้อยเจ้าอันมีผู้บ่าวนะซะละ
อื้อ
มันแม่นเรื่องจริงบ่ตุกจะเว้าเอื้อยเสียหายใด
เอา เอาก่อนเห็น เห็นเลาเอาลงสตอรี่แล้ว
อ้าวเราเอาลงซื่อๆเราเว้ารับหมู่เรา
อาวเราโทรหาว่าเจ้าเป็นไผ เป็นผู้บ่าวเอื้อย เป็นผู้บ่าวสาวเต เจ้ารู้บ่ อาวเราเว้าว่ารู้
อืม
เป็นเมียอ้ายของข้อยเตน่ะ
ใช่ว่าเราก็มีเมียอยู่เอื้อยจะเว้าตอนนี้เราไปไทยแล้วบ่แม่นบ่
เฮาก็บ่รู้ เว้ากันแล้วก็บล็อก บล็อกเพจถิ้ม
บอกกับผู้บ่าวนั่นบ่
อือ
อืมเจ้าฮู้เจ้าจั่งเว้าได้ล่ะถ้าเจ้าบ่ฮู้เราก็บ่เว้า
เฮา เฮาก็บ่รู้
อืมบ่ฮู้เราบ่เว้าเอื้อยเสียหายเราต้องเอาความจริงมาเว้า
โดย โดย
อืมถ้าเราบ่ฮู้เราก็ว่าบ่ฮู้
โดย
แต่ทีนี้เจ้าเด้ซะดะ
เฮา
เป็นจั่งใดมีลูกมีผัวแล้วบ่
ยัง
เว้าเจ้าเว้าความจริงเจ้าน่ะ
ยังบ่ได้มี
แม่นบ่
โดย
บ่แม่นบ่ว่าเอาอันน่ะน้องชายอันพี่อ้ายฮะ
บ่
ฮะ
บ่
<laughs> แม่นบ่ตุกคือสิเอาผัวแต่น้อยแท้ล่ะ
เฮายังบ่ได้มี
อ้าวเดี๋ยวเอื้อยเอื้อยจะเว้าบ่แม่นบ่
อือ
โอ้ดีแล้วไผสิเอาผัวแต่น้อยหลายใหญ่ก่อนเอาก็เอาผู้อื่นแหน่บัดเอาดองกันเองเอื้อยก็เอาอ้ายแด่บัดน้องสิเอาน้องอีก
เฮาลม
หึ
เฮาลม เฮาลมกันกับไอ้เรื่องปลุก ปลุกตู้เฮาซื่อ เฮาจ้างเลานั่นกะ
บ่
เลาเว้าใส่เฮาซื่อ
อืมแล้วเว้าหยอกซื่อๆ
แม่น
อืมใครแหละยังบ่พาเอาเดี๋ยวก็เป็นแบบนี้แหละ
เฮาจ้างสองแสนนั่นกะ
โอ้เป็นจั่งใดคือว่าอยากย้ายออกจากอันเอื้อยคือบ่อยู่นำกันสามพี่น้องแต่เก่าคืออยู่นำกัน
เราก็พาเราไปซื้อผักเออ
อ้าวไปไสแล้วบัดนี้
เออก็ไป
หายเลย
เออ
เจ้าหาเงินหยังคือว่าได้เงินได้คำมาจ้างเพิ่นเฮ็ดตู้เฮ็ดหยังล่ะ
พ่อย่าเลาฝากเงินมาให้
โอ้พ่อย่ามีแต่พ่อย่าบ่คอยซัปพอร์ตดูแลซุมเจ้านี่
แม่น
โอ้ตลอดแม่นบ่อืมต้มหมี่กินพี่น้องเอ้ยข้างนอกยังบ่ได้กินข้าวเช้าพุ่นน่ะจนฮอดที่อันรอบบ่ายโอ้ยตาดูโตนนี่สิได้กินอยู่บ่น้อวันนี้น้อ
ลุกไปลุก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 เอ้ยเออ
เอ้าบ่เป็นเฮือนเป็นซานดอกบัดนี้
เขาลืมเขาลืมจุเขาจะใส่
มันมันบ่มีลมเลยล่ะเจ้าจุบนแคบมันก็ดำปื้อๆอยู่หั่นแหละอืมอันนั้นบ่ตูบน้อยเจ้าน่ะโอ้ได้นอนจักเทื่อได้ลำหันน่ะ
แม่ สองเทื่อ
สองเทื่อ ยังบ่มีผัวก็เฮ็ดตุเฮ็ดหยังย้ายออกมาจากเอื้อยเด้ โอ้ น้องเอื้อยให้แบ่งแบ่งชวนครึ่งตัวนั้น เพราะว่าดินดินมันยาวแต่พุ่นมาพี่แล้วว่าล่ะ โอ้แต่กอจังไผพู้นเนาะ อืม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 ก็กว้างอยู่ซะ จังใดก็เอาความจริงมาเว้านี่ล่ะเอ้ยเอื้อยเจ้าสิเสียหาย
โดย
อันนี้เฮาเว้าไปแล้วซุมสี่ซุมห้าผิดพลาดไปแล้วมันก็ แก้ไขยากเด้
โดย
อืมคือเจ้าก็บ่ฮู้ที่ไปที่มาของเอื้อย เจ้าก็บ่บ่ควรเว้าเด้อ มีแต่ว่าเฮาบ่ฮู้เฮาบ่เห็น ว่ามันแม่นจริงหรือบ่จริงเฮาก็บ่ยังบ่จักว่าสิโลดไผถามก็เฮาก็ตอบส่ำนี้แหละ
โดย
อืม ตอบในสิ่งเฮาเห็นเฮาฮู้ว่าซั่นซะ
โดย
อืมเอาสิได้กินอยู่ดอกบาดนี้เนาะโอ้ พี่น้องเอ้ยโอ้มามามากี่เฮือนเจ้าอือ สามโตสี่โตล่ะเอ้ย เดี๋ยวทีนี้แหละเจ้าเจ้าคิดว่าพี่อ้ายนี่ถึกเนาะ
โดย
เอื้อยนี่ผิดแม่นบ่ โอ้
เพิ่นต้องไปบอกปู่บอกย่าก่อนสิไปไสกะ
อืมเจ้าเลยคิดแบบนั้น
โดย
ว่าสิไปก็ต้องบอกผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
โดย
อืมบอกปู่บอกย่าว่าปู่ย่าเอ้ยเฮาอยู่บ่ได้แล้ว
เฮาสิเมือ เฮาสิ เฮาสิกลับบ้านกลับช่องเราพู้นแหล้วก็บอกเพิ่นล่ะ
อืมถ้าเฮาเย็นก่อนนะเฮาสิมานำหลัง
แม่น
ตัวนี้ก็ถูกอยู่ที่น้องเว้านี่ก็ แต่ว่าอาจสิเอื้อยเจ้าอาจสิความอยากให้มันก็เลยคิดหยังบ่ออก
แม่น
อืมบางทีก็อาจสิแบบ มืดมัวไปเบิดก็ไปด้วยใจตัวเองคิด
คน คนในบ้านนี่ยังเว้าว่าบ่ บ่บอกผู้ใหญ่บ่ บ่บอกว่าซัง
อืม
ไปก็ไปเลย
ล้างให้โลนเด้อถ้วยเจ้านะ อืม แต่วันนี้นะเจ้าอยู่กับพี่อ้ายสองคน
โดย
แล้วก็ค่ำมาได้หมู่มานอนนำ
โดย
อืม
คันแจ้ง คันแจ้งมาแล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็เมือนอนเรือนเพิ่น
ไผ พี่อ้ายบ่
หมู่
โอโม
เพิ่นเมือหานึ่งข้าวเพิ่นน่ะ
โอ้แต่แต่ แต่อยู่แถวใกล้นี่ติหมู่นะ
อยู่ อยู่ใกล้ใกล้มีเรือนเมียอ้ายนาเดะ
อืม แต่ว่าอั่น สิ่งที่เจ้าฮู้นี่ประมาณนี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
เออ อาแต่จังไรก็ให้ปรับความเข้าใจหั้นแหละเจ้าก็อ้อยทั้งเอื้อยมา
โดย โดย
เออผิดหรือถูกก็มาเว้ากันแต่ว่าพี่อ้ายนี่ให้อภัยอยู่ติอันเอื้อยนะ
โดย เราก็บ่รู้นำเพิ่น
เจ้าคือบ่ถามเพิ่น ค่ำมาก็ถามแหน่พี่อ้ายเอ้ยเจ้าสิเอาจั่งใดกับเอื้อยข้อย อืม เจ้าบ่ได้ได้ได้ถามเพิ่นเลย อืมกินไผกินมันบ่กับข้าวกับน้ำน่ะ
บ่กินนำกัน
กินนำกันอ่ะสมมุติจะต้มนี่เด้ซะ
เพิ่นอิ่มข้าวแล้วพี่อ้าย
เอ้า <laughs> คือว่าอิ่มกินก่อนเจ้า
โดย
อืม
เพิ่นบ่อยากไปส่งเรา
ไผบ่อยากไปส่ง
เราเป็นไข้พี่อ้าย
ไปส่งไปไส
เลาบ่อยากไปส่งเรานะ เรา เรานอนเป็นไข้อยู่หว่างนี้
โอ้ยจะเป็นไข้บ่มื้อนี้น่ะ
โดย
กินแต่ยา โอ้ก็ธรรมดาแหล้วบัดไปหั้นเพราะว่านี่หั้นอีกอยู่กับพี่อ้ายสองคนน่ะ
โดย
เออเพิ่นก็เป็นผู้ชาย เจ้าก็เป็นผู้หญิง
โดย
มันก็บ่งามแม่นบ่
โดย
ทางที่ดีนั่นให้เอื้อยน่ะมาหาปรับความเข้าใจกับพี่อ้าย มาอยู่นำกันคือเก่า
เพิ่นใจเย็นเย็นก่อนเพิ่นสิมาหาเพิ่นว่า
อืมเพิ่นเว้ากับเจ้าหั้นใด
โดย
เออเอื้อยเจ้าอันนี้เนาะ
โดย
เออทางป้านี่บ่ได้ปะกับพี่อ้ายนี่
แม่น
พี่อ้ายก็รับอยู่แล้วว่ารับเอื้อยนะ
เราก็บ่รู้นำเพิ่นคือกันนี่กะ
อืม
มาเว้ากันมาลมกันก่อนเพิ่นว่า
อืม เป็นจั่งใดความรู้สึกเจ้าเห็นเอื้อยเห็นพี่อ้ายผิดเถียงกันแบบนี้หึ
ก็บ่ ก็บ่ม่วนในใจ
อุกใจแม่นบ่
โดย
อืมสิเฮ็ดจั่งใดแก้ไขแนวใดบาด
โดย
สมมุติว่าพี่อ้ายกับเอื้อยบ่คืนกันเด้ซะบัดนี้ซุมเจ้าสิไปอยู่ไสบาดนี้สิพากันอยู่ไส
หมู่เพิ่นสิมาอยู่นำเพิ่นว่า สิมาอยู่พี้เลยเพิ่นว่า
อืมสิพากันเฮ็ดกันกินแนวใดบัดนี้ขาดเอื้อยก็ซ้ำดอกขาดแม่อีก
แม่น
อืมแม่นบ่
แม่น
เออ
หมู่เพิ่นเว้าว่า เพิ่นสิไปเว้านำแม่เพิ่นก่อนเพิ่นว่า
อืม โอ้ยไผรับอีกแล้วล่ะเอ้ย เอาเอาเจ้าเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เจ้าซะซะเด้อ
โดย
อืมบ่กวนเจ้าดอกเอ้ยก็มาแบะมาดิ้นมาไถมาถามซื่อๆมานี่
โดย
อืมเอาสบายดี เอฟ ซีล่ะ
โดยสบายด
อืมๆเอาเฮ็ดกินเจ้าซะ
ี โดย
อ่ะน้องเพิ่นก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้ลมบ่สะดวกอ่ะจังไดคลิปนี้ก็คือว่าแหล้วเนาะไผผิดไผถูกก็ผู้ละพี่น้องเอ้ยบั้นตอนสุดท้ายผู้ละทางเฒ่าแก่นายโฮมหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าทางน้องได้น้องเตเพิ่นมาโอมาลมมาคุยกันตบแตะพุ่นละเนาะจังใดก็คอยรุ่นรุ่นหรือว่าคอยติดตามสองคนเพิ่นเนาะสิเป็นจังใดพี่พี่น้องเอ้ยสิได้เลิกลากันแท้จริงบ่หรือว่าสิอ่าได้คืนกันเนาะอันนี้ก็ยังบ่ฮู้ยังบ่แน่บ่นอนพี่พี่น้องเอ้ยอ่าจังใดคลิปนี้เนาะบ่ผิดบ่ถูกผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่สุขุสู่คนเนาะอ่าจังใดคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี